เดี๋ยวไปอาบน้ำ
แป๊บ โอ้ย จะล้มเว้ย
มันยังไม่ได้มันยังอยู่
อะไร เอาก็จิเราหายไปไหน ไอ้ก็จินั่นไงก็จิเรา
ร้อน มาคนแก่กินยาเป็น
ชิบหายแล้ว
คนแก่ป้าไปไปไหว้ด้านนั้นใต้คนต้นไม้ไปไม่ไปไปไหว้แล้วคน ร้อนก็ ร้อนแก่ตาย ตัวคนอย่างเนี้ยมันก็จะทำจำที่นี่เลย นี่เยอะมา เอาไปเลยบ่
ถ่ายคลิปแมวเลย
น้ำบ้านวะ
What is this?
ว่าแต่เราก็ปลากระเบน ไม่ใช่ปลากระเบนแต่ปลาเนี่ย นี่มันปลาเบนอ่ะ ได้ไหม มาเลย
เออนั่นไงมีดอิโต้ที่เราใช้สับไม้ไผ่เนี่ย
เราเป็นที่เราทำนั่นได้ไหม
ช่วย
ทำของปลา
เนี่ย เนี่ยดู เนี่ย อันนี้เลย เนี่ยเนี่ยที่ใช้สับไม้ไผ่เนี่ย แล้วสับพวกเนี้ย สับเปาะสับพวกอะไรออกอ่ะ มันได้แบบเนี้ย ดูนะ นี่ไง เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย อารมณ์ก็จะประมาณนี้ เออ ที่เหลือก็ ข้างล่างมันจะลึกนิดนึง เอ้ย
โอ้ย
ไม่มีปองโคกตรงนี้ How to เหยียบกระป๋อง นี่ How to เหยียบกระป๋อง
ถ่าย slow motion
ทำไม่ได้
เอาแล้วนะ
เออเอาเลยอัดคลิปไปสี่นาทีละ เละเป็นขี้ในพริบตา นะฮะโอเค นั่งไงต่อ โอเคไปเลย น้ำตกข้างล่าง จะเห็นยากนิดนึง อือฮึ เฮ้ย fuck อีก ไอ้ โอเค นั่นของหมาเนี่ย ไอหมาข้างล่างเห่าทำไม
เด็กน้อยหมาเรียก เด็กน้อย
อ่า
น้อยเจ้าวันนี้ โอ้ย
ตัวนี้ยุงเยอะช่างมัน เออ โอ้ย เรยเฉยเลย
ดูนี่สิครับ กล้องกันสั่น
ดูคลิปจะ
เราก็จะแบบนี้ นี่นี่คือไม่มีกันสั่น แต่ถ้าเปิดกันสั่นมันมันจะดึงภาพไว้
เนี่ยไอ รุ่นอะไรวะนั่น มันรุ่นอะไรอ่ะ <laughs> นี่ ก็ Galaxy เอ เจ็ดสิบ นั่นแหละ อะไรวะเนี่ย
กันพอรู้
ตายซะ เออตายไปแล้วเอาโทรศัพท์ฟาดนี่แหละ เฮ้ย ยุงมันเยอะชิบหายเลยเว้ย โยนทิ้งทำไม
ใจนั่งเฉย
โทรศัพท์แห่งการโฟกัสดูนะเราจะโฟกัสนิ้ว how to focus นิ้ว ไปโฟกัส แล้วมันไม่โฟกัสอันนี้วะ โอเคโฟกัสแล้วก็ไปโฟกัสข้างหลัง
ฟังมาแล้ว
ข้างหน้ามันก็ชัดอยู่นะ ทดสอบระบบโฟกัสครั้งแรก มดมันไม่เห็นหรอกมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่ก็ดีอย่างที่โฟกัส เนี่ยแค่พามาดูบ้าน วันนี้
ไม่ปัด
ไม่มีคลิปเกมขี้เกียจ
เออไม่ปัดปลาวาเบสไปแล้วกินปัว
อือฮึ อิโต้ของเรา ระยะตรงนี้กับสายตามันต่างกันน่ะ สายตารู้สึกสายตาฟูมกว่าอีกก่อน ไม่
ก็ตาเรากว้าง อันนี้จอแค่ ห้าหกนิ้วตาเราร้อยนิ้ว
เช็ดแป๊บนึง
ตาเราขยายกว้าง